ปูพื้นให้เขา
ครับ
นี่ครับขั้น
คันบ่มีเบาะนั่นบ่
นี่ขั้นนี้ครับขั้นนี้
อืม
แต่แต่ที่จริงมันเป็นสีน้ำเงินนะครับเพราะว่า เอาไปท้ายทำประวัติของประวัติ ขับรถการเลี้ยวการหมุนเนี่ยเห็นว่าออกเป็นภาษาไทยหรือภาษาอีสาน
บ่ต้องมาปรับอีกอะเนาะครับ
ครับแมนครับ แล้วก็ตบ ตบทั้งซ้ายทั้งซ้ายคือตรงเพื่อติดตรง นั่นเลยครับของมันเอง
อันนี้เมื่อรีโอปีสี่ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
พงศกรเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ และที่สำคัญพงศกรก็เป็นคนขอนแก่น นะครับ จาก สภาพ ความ บกพร่องทางด้านร่างกายสุขภาพและการเคลื่อนไหวที่เรารับผิดชอบเนี่ยพงศกรก็เข้ามาเรียนที่นี่ แล้วโรงเรียนเนี่ยก็สนับสนุนและส่งเสริม นะครับ เห็นแววจริงๆพงศกรเป็นนักกิจกรรม เล่นกิจกรรมหลายหลายอย่างได้ได้หลายอย่างนะครับ ทั้ง wheelchair racing และ wheelchair dance อย่างเงี้ยเขาก็เขามีความถนัด แล้วก็ ทำกิจกรรมร่วมกับ พี่น้องได้ ได้ดีนะครับ เป็นเป็นเป็น leader ในการทำกิจกรรม แล้วก็เขามีแวว ในโรงเรียนก็ เห็นแววเขาก็สนับสนุนส่งเสริม บวกกับสมาคม นะครับ กีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยก็ก็เห็นแววก็ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริม ในส่วนเรียนก็ ช่วงที่เรียนก็เรียนอยู่โรงเรียนเรา ช่วงที่ฝึกก็ฝึกกับสมาคม ในขณะที่เรียนที่ในโรงเรียนเราก็มีสถานที่ฝึกให้ ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือสนามกีฬาของอบจครับ
ที่นี่ฝึก นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษอย่างนี้เราให้ความสำคัญกับเขายังไง
โรงเรียนนี้ให้ความสำคัญ ในความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคล เราถือว่าคนคนหนึ่งต้องมีความสามารถพิเศษ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงมีโปรแกรมหรือมีโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศเฉพาะบุคคล เพราะทุกคนจะต้องได้รับการส่งเสริมสู่ความเป็นเลิศของเขา อย่างพงศกรเนี่ย เมื่อเราเห็นว่าเขามีความเป็นเลิศทางด้านกีฬา เราก็สนับสนุนส่งเสริมเขาในด้านกีฬา แต่คนอื่นๆน้องคนอื่นเขาอาจจะสนับส่งเสริมในเรื่องอาชีพ เรื่องวิชาการก็สนับสนุนส่งเสริมเรื่องวิชาการ นะครับ เพื่อให้จบม หก จากที่นี่แล้วเขาก็จะมีเส้นทางเดินชีวิตของเขา ครับ
ก็ช่วงแรกก็มาฝึกวิธีการนั่งรถแล้วก็บังคับรถนะครับกลับมากลับรถให้ไอ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับแล้วก็มาฝึกวิธีปั่นนะครับก็มาปั่นตามถนนก่อนแล้วก็ไปลงฝึกซ้อมที่สนาม ครับ
หลังจากเนี้ยมีนักกีฬาอาจารย์ได้ปั้นนักกีฬาใหม่ๆขึ้นมาอีกไหมครับ
ครับก็มีครับตอนนี้ก็ที่คู่กันก็คืออภิวัฒน์แพงเหนือนะครับ ที ห้าสิบสี่นะครับที่ได้เหรียญเงิน ในสี่ร้อยเมตรนะครับมีความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าเราก็สามารถ ให้นักเรียนสร้างอาชีพ หาเลี้ยงตนได้นะครับก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จแล้วครับคือการทำมาหากินบางคนก็กลับไปอยู่บ้านกับพ่อแม่บางคนก็ได้ข่าวมาก็ว่าเป็นภาระต่อครอบครัวอย่างนี้พงศกรก็หาเลี้ยงครอบครัวนะครับก็เป็นแรงแรงเสริมที่เป็นไอดอลของเด็กนักเรียนที่อยู่ที่